ผมเจเรมี่เวด เป็นนักชีววิทยาและนักตกปลา ผมตามล่าปลาน้ำจืดประหลาดประหลาดมาทั่วโลก ตรวจสอบการถูกโจมตีอย่างรุนแรงและการตายของมนุษย์ ไม่บ่อยนักที่ผมจะได้พบกับปลาที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน โดยเฉพาะถ้าเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมเคยรับมือมา ผมมุ่งหน้าไปยังมุมฝั่งตะวันออกเฉียงเหนืออันห่างไกลของอาร์เจนตินาไปจับสัตว์ประหลาดซึ่งบังเอิญเข้ามาในเขตเรดาร์ของผมนั่นไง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  สัตว์ประหลาดที่ทำความบาดเจ็บได้อย่างรุนแรงทำให้เนื้อของเราละลายได้ และอาจทำให้เราตายได้ ตามผมมาสิครับ เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้ยินคนพูดเกี่ยวกับปลาน้ำจืดยักษ์ และถ้านั่นเป็นความจริง สัตว์ประหลาดตัวนั้นน่าจะเป็นปลาพันธุ์ใหม่สำหรับผม เป็นปลาที่ผมไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในประเทศที่ผมรู้จักน้อยมาก ผมอยู่ที่อาร์เจนตินานะครับกำลังเดินทางไปยังแม่น้ำพารานาแม่น้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของอเมริกาใต้รองมาจากอเมซอนครับ ผมรู้จักแม่น้ำอื่นๆในอเมริกาใต้อย่างดีและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในนั้นด้วยแต่แม่น้ำสายนี้เป็นที่รู้จักกันน้อยและเป็นเขตใหม่สำหรับผมและที่สำคัญคือแม่น้ำสายนี้เป็นที่อยู่ของเจ้าฆาตกร เมื่อกี้นี้ผมได้ยินมาว่ามีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะไปเจออะไรบางอย่างในน้ำ เด็กผู้หญิงอายุ12 ขวบชอบเล่นอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านของเธอหนึ่งในหมู่บ้านที่อยู่ในเกาะอันห่างไกลซึ่งอยู่ติดแม่น้ำสายใหญ่นี้ เธอเคยลงน้ำมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันครั้งนี้มีอะไรบางอย่างลอยอยู่ในน้ำตื้นห่างไปไม่กี่หลาจากฝั่ง และการจู่โจมนั้น ใช้เวลาระยะที่สั้นๆและมีความรุนแรงมาก โดยที่เธอไม่มีทางต่อสู้เลย และเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา หมดหนทาง ที่จะเยียวยาและช่วยเหลือได้ทัน เธอตายในอ้อมกอดของแม่เธอ โดยถูกฆ่า โดยเจ้าสัตว์ประหลาดน้ำจืด หลักฐานจากการตายนี้ชี้ไปที่ผู้ต้องสงสัยตัวหนึ่ง หนามของปลาน้ำจืดอันแหลมคมและความเร็วในการโจมตี ทุกอย่างบ่งบอกว่าเป็นปลากระเบนแต่ทั้งน้ำจืดแห่งนี้และผมต่างก็ไม่รู้เลยว่าในแม่น้ำนี้มีปลากระเบนอยู่ด้วย แม่น้ำพารานามีจุดกำเนิดอยู่ทางใต้ของบราซิล และไล่ลงมาผ่านปารากวัยมายังอาร์เจนตินาก่อนจะไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเป็นระยะทางทั้งหมด 3,000 ไมล์ ในเมืองชนบทของโบอาวิสตาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่นี้500 ไมล์จากทะเล ก่อนที่สเปนจะเข้ามาณมุมนี้ของอาร์เจนตินาที่นี้เคยเป็นดินแดนของชาววาดานีซึ่งตอนนี้เป็นบ้านของเหล่าคาวบอยเกษตรกรและชาวประมง ที่นี่ยังคงเป็นเมืองพรมแดนและเป็นที่ที่ผมมาสำรวจหาสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเล ผมมาพบชาวประมงเพื่อถามเกี่ยวกับการตายของเด็กผู้หญิง และสัตว์ประหลาดตัวนั้นซึ่งผมกำลังตามล่า และผมก็ได้ค้นพบอะไรหลายอย่างมากกว่าที่ผมคาดเอาไว้ และได้รับความร่วมมือจากบุคคลเหล่านี้
Peligroso para la gente que camina en la costa del río. Cuando están caminando en la costa del río, o gente que va.
พวกเขาบอกผมว่ามีเด็กผู้ชายเล่นอยู่ในแม่น้ำห่างแม่ของเขาไม่มากตอนที่เขาถูกจู่โจม
De la raya.
เกิดความวุ่นวายขึ้นในน้ำแล้วก็เงียบลง แล้วร่างอะไรวิญญาณของเด็กคนนั้นก็ลอยขึ้นมาตรงที่เขาเล่นน้ำอยู่นั่นเอง
Raya ahí, sí. Así.
ที่พวกเขาอธิบายคือปลากระเบนแต่ไม่ใช่แบบที่ผมเคยเจอมาแล้ว พวกเขาเรียกมันว่าชูชูเดริโอหรือสุนัขทะเล ผมเคยจับปลากระเบนยักษ์ที่เมืองไทยมาก่อน มันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีหางคล้ายกับแส้ แต่ที่พวกเขาอธิบายนั้นมันต่างออกไปไม่เหมือนกับสัตว์ประหลาดปากแม่น้ำแบบนั้น ชูชูเดริโอมีบ้านอยู่ห่างจากทะเลไปประมาณ500 ไมล์แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าสัตว์ตัวนี้ต่างออกไปจริงๆคือการฆาตกรรมของมัน แต่ว่ายังไงล่ะครับ อะไรที่ทำให้สัตว์ชนิดนี้มีอันตรายอย่างมาก ผมมาที่โรงพยาบาลภูมิภาค เพื่อมาหาดร.โกเมส หมอผ่าตัด ผู้ที่รู้เกี่ยวกับบาดแผลที่เกิดจากปลากระเบน
Cuando entra y cuando sale.
Ouais, muy, muy, okay.
โอเคครับ มันไม่ได้เป็นรอยตัดเรียบๆมีฟันเลื่อยอยู่บนหาง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันทำให้เป็นแผลขรุขระตอนที่มันตวัดหางเข้ามา และกรีดเนื้อออกมา เด็กทั้งสองคนเสียชีวิต เพราะหนามที่หางของมันไปตัดเส้นเลือดใหญ่ หรือทำความบาดเจ็บให้กับอวัยวะสำคัญ และพวกเขาก็เลือดออกจนตายอย่างรวดเร็ว แต่นั่นไม่ใช่สาเหตุการตายอย่างเดียว ที่เกิดจากกระเบนตัวใหญ่ตัวนี้ ดร.โกเมสยังบอกอีกว่าหางฟันเลื่อยของปลากระเบนตัวนี้มีพิษอีกด้วย
En los pedazos de carne queda la gelatina y el veneno.
เมือกที่อยู่ที่หางของมันไม่เพียงแต่จะมีแบคทีเรีย แต่มีพิษอยู่ตรงนั้นด้วย รู้ได้จากแผลลึกอันน่ารังเกียจที่มีพิษอยู่ด้วย ผิวหนังด้านนอกจะผลิตพิษที่ทำให้เนื้อเยื่อตาย ซึ่งมีความเข้มข้นมากขึ้นบริเวณหาง และนั่นก็หมายความว่าที่หางของมันจะเต็มไปด้วยพิษที่มีฤทธิ์ทำลายเนื้อเยื่ออย่างรุนแรงผมมุ่งหน้าออกตรวจสอบ รู้ว่าผมกำลังออกตามล่าสัตว์ที่มีกิตติศัพท์อันน่ากลัว จนชาวประมงท้องถิ่นไม่กล้าจับพวกมัน คนขับเรือของผมโฮเซ่เป็นชาวประมงผู้ประสบความสำเร็จ เขามีความรู้ท้องถิ่นที่สำคัญ ซึ่งผมต้องพึ่งพาเขา ความช่วยเหลือของเขานั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ถ้าผมจะเดินทางไปในเขาวงกตนี้ และหาเจ้าสัตว์ร้ายที่มันซ่อนตัวอยู่ แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายใหญ่มากๆครับ ผมตกใจมากเมื่อได้เห็นขนาดของมัน และนี่คือช่องเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะแรง แต่กระแสน้ำนั้นเคลื่อนที่ไปรอบๆ มีกระแสน้ำเฉยๆอยู่ด้านนั้นนะครับ และเป็นที่ที่ปลาจะมาอยู่กัน และสัตว์นักล่าก็จะออกล่าปลาเหล่านั้นมาเป็นอาหาร ปลากระเบนเป็นสมาชิกในตระกูลฉลาม แต่จะมีตัวและปีกแบนๆคล้ายคลีบ แต่ผมก็ยังไม่สามารถหาข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับขนาดของชูชูเดริโอ แต่ชาวประมงที่นี่บอกผมว่าพวกมันตัวใหญ่มาก ผมจึงอยากรู้ว่ามันใหญ่แค่ไหน ปลากระเบนจะว่ายอยู่ตามก้นแม่น้ำล่าปลาตัวเล็กๆ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งพวกมันจะใช้เซ็นเซอร์ในการตรวจจับเหยื่อผ่านสนามไฟฟ้า อุปกรณ์ของผมหนักเกินไปที่จะเหวี่ยงได้ ผมจึงต้องปรับซะก่อน ส่วนเหยื่อล่อนั้นผมใช้ปลาดุกสวมเกราะ ซึ่งผมจะให้มันลอยอยู่ใต้ขวด และผมจะปล่อยโดยดึงสายเบ็ดอย่างเร็ว โฮเซ่มีสายเบ็ดที่ติดอยู่กับขวด ซึ่งเขาสามารถสาวกลับมาหลังจากที่เหยื่อหล่นลงไปได้ Perfecto ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้เลย กระแสน้ำขึ้นขึ้นลงลงสิ่งที่ผมพยายามจะทำก็คือใช้กระแสน้ำทำให้เหยื่อนี้จมลงไปแล้วค่อยดึงตอนที่มันไปอยู่ตรงที่ไม่มีกระแสน้ำนั่นจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหยื่ออาหารซึ่งคุณต้องใช้สายเบ็ดจำนวนมากเพื่อให้เหยื่อจมลงไป มันไม่ใช่ที่ที่จะมีอาหารอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าตรงนั้นมีอุปกรณ์อยู่ซึ่งมันจะทำให้ผมรู้ว่าเหยื่ออยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วที่ผมจะล่ามัน นี่เป็นเบ็ดคันเดียวกันกับที่ผมใช้ตกฉลามหัวบาตร500 ปอนด์2ตัวที่แอฟริกาใต้ ที่เมืองไทยนั้น ผมได้รู้แรงเต็มที่ของเจ้าปลากระเบนมาแล้ว มันสามารถทำให้เรือหมุนได้ ทำให้เรือผมจมได้แต่ว่าน่าเสียดายที่มันหลุดไป เพราะนั่นอาจจะเป็นปลาตัวใหญ่ที่สุดที่ผมเคยตกมันมา และแน่นอนครับ ผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำสองอีกแน่นอน ผมได้เรียนรู้จากที่นั่นมาแล้ว และผมก็เตรียมพร้อม ที่จะจับเจ้าสัตว์ร้ายด้วยตัวเอง โอ้มาแล้วครับมาแล้ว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 นั่นไง มีอะไรบางอย่างตามอยู่ตรงนั้นมีอะไรตามอยู่ แล้วก็มีอะไรขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วมันก็หายไป มันอาจจะมีหรือไม่มีเหยื่ออยู่แล้วก็ได้ในตอนนี้ ผมว่ามันอาจจะเป็นปลากระเบนตัวเล็กบางทีอาจจะมีปัญหาในการงับเหยื่อเข้าปาก ของมันก็ได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีอะไรอยู่ตรงนั้นมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ